รายงานผลการฝึกงานโรงแรม Movenpick asara resort & spa หัวหิน เดิมทีอาจจะเคยรู้จักที่นี่ในชื่ออัสรารีสอร์ทค่ะ ตอนนี้เปลี่ยน rebrand ใหม่ ภายในก็ renovate ใหม่ เพิ่มความเป็นมาตรฐานระดับ 5 ดาวค่ะ โรงแรม Movenpick มีพื้นที่ประมาณ 22 ไร่ ตกแต่งสไตล์ Tropical Resort ปกคลุมไปด้วยต้นไม้และดอกไม้นานาชนิดค่ะ ภายในเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนแบบครอบครัวหรือคู่รักเลยค่ะ สำหรับโรงแรมนี้มีห้องอาหารทั้งหมด 2 ที่ค่ะ คือห้องอาหารก้ามปูและห้องอาหารบ้านดำค่ะ ห้องอาหารก้ามปูภายในให้บริการแบบ all day dining ค่ะ ตั้งแต่มื้อเช้าไปจนถึงมื้อค่ำ มีอาหารฝรั่งเศสชั้นดี อาหารไทยดั้งเดิม ให้เลือกทาน และมี afternoon tea ขนมอร่อยๆ ให้ทานค่ะ สำหรับตอนเช้า ห้องอาหารก้ามปูจะเป็นแบบมินิบุฟเฟ่ต์โดยการใช้บริการจะเว้นระยะห่าง และมีการใช้ถุงมือค่ะ และแนะนำนะคะ ช่วงบ่ายๆเย็นๆ มานั่งชิลที่โอเชียนบาร์ค่ะ บาร์ริมทะเล บรรยากาศสุดโรแมนติก ตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ที่ใครมาแล้วจะต้องมาถ่ายรูปค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้และเป็นหน้าตาของโรงแรมนี้คือบุฟเฟ่ช็อกโกแลตอัลฟรีค่ะ ที่ห้องอาหารก้ามปู ตั้งแต่ช่วง 15 นาฬิกาจุด00 ถึง 16 นาฬิกาจุด00 ค่ะ จะเน้นช็อกโกแลตเป็นหลัก มีทั้งฟองดู ผลไม้สด มาร์ชเมลโล่ คุกกี้ เค้กค่ะ ส่วนห้องอาหารบ้านดำ เป็นร้านอาหารที่เปิดมานาน มีชื่อเสียง เป็นบ้านสีดำสองชั้นริมหาด ที่มาของชื่อร้านบ้านดำ ซึ่งเป็นบ้านเก่าแก่ ตั้งแต่รัชสมัยของรัชกาลที่ 6 ค่ะ เปิดตั้งแต่ 12 นาฬิกาจุด00 ถึง 23 นาฬิกาจุด00 ค่ะ ช่วงเย็นจะมีดนตรีสดให้ฟังด้วยนะคะ แต่ดนตรีสดจะหยุดทุกๆวันจันทร์ค่ะ รสชาติอาหารจัดจ้านถึงใจเลยค่ะ ในส่วนของห้องพักมีทั้งหมด 96 ห้องค่ะ ห้องสวีท 42 ห้อง และห้องพูลวิลล่า 54 ห้องค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง ตั้งแต่ 120 ถึง 400 ตารางเมตรค่ะ มีสระน้ำเด็กและผู้ใหญ่บริการแก่แขกที่มาพักด้วยค่ะ ในส่วนของที่พักนะคะ จะพักที่หอพักโรงแรมค่ะ เดินทางจะเดินทางด้วยเท้าเปล่า เนื่องจากที่พักไม่ได้ไกลจากโรงแรมมากนักค่ะ ยูนิฟอร์มฝั่งก้ามปูจะเป็นเสื้อสีเทา กางเกงสีเขียว และมีผ้าผูกเอวด้วยค่ะ ส่วนของบ้านดำจะเป็นเสื้อเชิ้ตโปโลสีเทา กางเกงสีดำยืด รองเท้าผ้าใบสีดำค่ะ สวัสดิการที่ได้รับ ค่าตอบแทนวันละ 100 บาท ถ้าอยู่หอพักโรงแรม ค่าตอบแทนวันละ 70 บาท อาหาร 2-3 มื้อในวันทำงาน ยูนิฟอร์มพร้อมซักรีดค่ะ ในส่วนหน้าที่รับผิดชอบฝั่งบ้านดำ เข้างานตอนเช้า เปิดม่าน เก็บผ้าคลุม เช็ดโต๊ะ จัดหน้าบาร์ เซ็ตโต๊ะอาหาร จัดทิชชู่ วางดอกไม้ คอยเติมน้ำให้แขก เสิร์ฟน้ำและเครื่องดื่ม เสิร์ฟอาหาร บางครั้งอาจมีไปเดินอาหารค่ะ เคลียร์จานอาหารที่แขกทานเสร็จแล้ว แบกจานไปเคลียร์ จัดเซตดินเนอร์ รับออเดอร์ลูกค้า เก็บเบาะ เช็คบิลแก่แขกค่ะ หน้าที่ที่รับผิดชอบในส่วนของก้ามปูนะคะ ช่วง breakfast ตอนเช้าเราจะไปยืนประจำที่ที่รับผิดชอบคอยดูแลลูกค้าค่ะ ถามลูกค้าว่ารับเครื่องดื่มชากาแฟไหมคะ รับออเดอร์ชากาแฟ เสิร์ฟชากาแฟ เคลียร์จานจากโต๊ะที่แขกทานหมดไปไว้ที่ถาด เช็ดโต๊ะที่แขกทานเสร็จแล้ว เซตอุปกรณ์ที่โต๊ะ แบกจานและแก้วไปให้พี่ๆสจ๊วตล้าง พอเสร็จจาก breakfast ตอนเช้า จะมานำ napkin ไปส่งซักตอนเช้าค่ะ เตรียมเช็ดช้อน นำช้อนและมีดไปเก็บที่ลิ้นชัก นำช้อนใส่ใน napkin พับ napkin พี่ๆฝั่งบ้านดำนะคะ จะมีพี่เจน พี่จิ๋ว พี่สุมิตร และพี่แมทธิวค่ะ พี่แมทธิวไม่ได้ถ่ายรูปด้วยเลยค่ะ ทุกคนนะคะใจดีมาก อันไหนที่เราไม่รู้ พี่เขาจะค่อยๆบอก ค่อยๆสอนไปเรื่อยๆ ให้เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ อันไหนที่เราทำผิดพลาด พี่เขาไม่เคยบ่นเลยค่ะ มีแต่บอกด้วยเหตุผล ทุกคนน่ารักเป็นกันเองมากเลยค่ะ พี่ๆฝั่งก้ามปูนะคะ มีพี่เกดและพี่บุ๋มค่ะที่ได้ถ่ายรูปด้วย แต่พี่ๆพนักงานคนอื่นก็น่ารักนะคะ พูดจาดีทำงานกันเป็นระบบ ข้อมูลไหนที่เราไม่รู้ พี่เขาจะบอกและสอน อันไหนที่เราทำไม่ถูก พี่เขาจะบอกและเตือน เพื่อให้เกิดความผิดพลาดน้อยลงค่ะ ฝึกงานครั้งนี้ได้ความรู้และมิตรภาพเยอะมากเลยค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานนะคะ ช่วงฝนตกเดินทางไปทำงานค่อนข้างลำบากเลยค่ะ และไม่มั่นใจในตัวเองที่สนทนากับแขกต่างชาติที่มาใช้บริการค่ะ และยังเรียนรู้รายการอาหารได้ไม่เยอะ บางเมนูจึงไม่สามารถตอบแขกได้ดีพอค่ะ